สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัย เดอะบัว JO2 Official นะคะ พี่น้องคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เขามีเรื่อง ยินดีแสดงความยินดีเนาะค่ะพี่น้องคะเปิดมาแม่บัวกับเปิดตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วก็มานั่งเบิ่งคลิปเห็นเพจพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะขอแสดงความยินดีกับพ่อฮักน้องอุ๋งอิ๋ง number one อีกคนนึงนะคะ พี่น้องคะพ่อกานต์ชัยไปรับลูกน้องโชค น้องเอียงน้องร่ำรวยหรือโชคร่ำรวย แม่บัวบ่แน่ใจน้อง เพิ่นตั้งชื่อน่าฮักมากค่ะ เขาไปเบิ่งในช่องพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะเนาะเพิ่นตั้งชื่อรถไว้แล้ว แล้วก็เป็น Fortuner สีขาวนะคะ ป้ายแดงออกอยู่ศูนย์ขอนแก่นนะคะ พี่น้องคะก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยพ่อฮักอีหลาเป็นพ่อกานต์ชัยนี่เป็นพ่อฮักเป็นผู้เบิ่งผู้แยงอีหลาตั้งแต่อีหลาเข้ามาวงใหม่ๆเนาะพี่น้องคะพาอีหลาไลฟ์สด ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็สิฮู้ว่าพ่อกานต์ชัยเคยเว้าในคลิปว่าย่านอีหลาบ่ได้มาไลฟ์เห็นเป็นเด็กน้อยเนาะก็เอิ้นมาไลฟ์สดยามตอนแลงๆ5 โมงแลง6 โมงแลงถ้าผู้ใดเบิ่งย้อนหลังไปเมื่อเกือบ3 ปีที่แล้วนะพี่น้องคะก็สิเห็นพ่อกานต์ชัยนี่สิพาอีหลาอุ๋งอิ๋งมานั่งไลฟ์สดพอได้มาไลฟ์พอได้ค่าขนมเพิ่นเว้าเนาะความหมายเพิ่นคือ อยากซอยลูก แล้วพ่อกานต์ชัยก็เป็น number one ของช่องจริง ๆนะคะ เป็นไอดอลของแม่บัว แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ เป็นทุกสิ่งอย่าง คือเวลาเจอกันตามหน้างานพ่อกานต์ชัยก็จะบอกว่าถ่ายไปเลย ถ่ายไปเยอะๆทำคลิปไว้ทำไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆ ให้ขยัน และสโลแกนพ่อกานต์ชัยอย่างก็คือ คิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตามมานะคะ พี่น้องคะแม่บัวกับปื้มแม่บัวกับนับถือพ่อกานต์ชัยคืออาจารย์อีกคนหนึ่งรองจากพ่อโจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แม่บัวเบิงแล้วก็บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวัง เพราะว่าไม่ว่าจะเจอกันที่หน้างานหรือว่าเจอกันดูคลิปดูอะไรพ่อกานต์ชัยก็จะเป็นคนที่แนะนำตลอดว่าให้ทำอะทำไปเลย ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเยอะๆจังสี่เนาะค่ะเนาะแล้วพ่อกานต์ชัยก็เคยพูดว่าตอนทำคลิปครั้งแรก พ่อโจเคยบอกว่า อีกสักมื้อหนึ่งพ่อกานต์ชัยสิได้ไปขอบคุณพ่อโจ แล้วก็เป็นจริงอย่างที่พ่อโจพูดนะคะ เพราะว่าพ่อโจนี่เป็นคน ให้พ่อกานต์ชัยทำช่องทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์ของช่องนะคะ แล้วก็พ่อกานต์ชัยก็ทำมาเรื่อยๆ และแม่บัวก็เริ่มเบิ่งพ่อกานต์ชัยตั้งแต่คนตามหลักพันจนมาหลักแสนพี่น้องคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะแม่บัวก็นำเบิ่ง พอใช้พาเบิ่งแม่บัวก็เบิ่งมาเรื่อยๆเบิ่งมาเรื่อยๆจนมาปังมาปุริเย่ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้าวงนะคะ พี่น้องคะ เรื่องนี้ ทุกคนต้องรู้ว่าเป็นถ้าเนาะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ วง คือยูทูบเบอร์ทุกคน เปี้ยงขึ้นมาหมดเลยหลักแสนทุกคนเลยค่ะ พี่น้องคะถ้าได้ผู้ใดได้ติดตามช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ช่องหลักๆ ช่องพ่อกานต์ชัย ช่องพ่อนนท์แม่บีทุกคน ความปังของพ่อกานต์ชัยพี่น้องค่ะวันนี้ก็เลยได้ โอกาสฤกษ์งามยามดีเนาะสำหรับพ่อน้องอุ๋งอิ๋งพ่อกานต์ชัยน้อย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่คือของขวัญชิ้นพิเศษวสันพ่อกานต์ชัยเพิ่นโพสต์ไว้เนาะให้กับตัวเองขอบคุณความขยัน ขอบคุณองค์กรดีๆ ขอบคุณบอสโจซอนุชอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบและทีมงานผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ให้มีวันนี้ว่าสันแมนความพ่อกานต์ชัยอีหลีของขวัญชิ้นนี้คือกำลังใจ สำหรับการทำงาน น้องโคตรรวยเนาะพี่น้องค่ะน้องโคตรรวยเด้อ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังดัง ๆ เนาะก็มีพ่อพ่อแม่แม่ใน วงทุกคนเพิ่นหลาย ๆ คนเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแสดงความยินดีสำหรับพ่อกานต์ชัยเนาะที่ถือโอกาสไป ถอยน้องโคตรรวยซับน้องโคตรรวยซับนะคะ พี่น้องคะทะเบียนกะติดตามเบิงได้เนาะค่ะเนาะแม่บัวจะเอาลงไว้ให้อยู่แล้วก็ตามช่องทางต่างๆ เยอะมากค่ะ พี่น้องคะ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นไอดอลของแม่บัว แล้วก็ขอให้พ่อกานต์ชัยขับขี่ไปทางไหนก็ปลอดภัยนะคะมื้อนี้เพิ่นสิไปหาลูกสาวบออยู่ขอนแก่นนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่งานงิ้วขอนแก่นนะคะพ้อกับอีหลาได้เนาะพ่อกานต์ชัยน่าจะไปหาลูกสาวอยู่หรอกแม่บัวว่าเนาะพี่น้องคะ จังใดกะเป็นกำลังใจติดตามเบิงแง้งตลอดเวลาแล้วก็วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็พักผ่อนอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วก็เดินทางมาที่ขอนแก่นนะคะ พี่น้องคะทำการแสดงที่งานงิ้วจังหวัดขอนแก่นเมื่อคืนนี้คืนนี้นะคะสำหรับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจไปเบิงกันนะคะเนาะไปนั่งฟังหมอลำเนาะค่ะเนาะ ถ้าใกล้งานใกล้เข้ามาแล้วสำหรับงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งวันที่ 30 นี้นะคะ ผู้ใดบ่ได้ไปกะจองบัตรหน้างาน จองตั๋วหน้างานกันนะคะ จอง ตั๋วหน้างานบ่ได้ไปหน้างานก็จองตั๋วออนไลน์ เข้าไปดูในกลุ่มปิดไปนั่ง อยู่หน้าฮ้านในกลุ่มปิดเนาะค่ะเนาะ พร้อมกัน เดี๋ยวไปพ้อกับแม่บัวอยู่หน้ากลุ่มปิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปีใหม่แล้วไม่ได้ไปไหน แล้วก็นั่งดูหมอลำไลฟ์สดนะคะ บ่เดินทางก็บ่เมื่อยบ่ล้าเนาะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมีธุระปะปังก็ไปทำธุระปะปังก็กลับมานั่งเบิ่งหมอลำได้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ แม่บัวมีภาพสวยๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันเบิดอยู่ค่ะพี่น้อง รอลูกสาวอยู่ กทม. นะคะ จั่งใดกะเห็นบ่มื้อนี้ มื้อนี้แม่บัวใส่เสื้อสีแดงเลยค่ะ เป็นเสื้อลูกสาวค่ะ วันนี้เป็นเสื้อปีใหม่อีหล่าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนค่ะ ฝากช่องชัย เดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า
สาธุ สาธุ พุทธรัตนตรัยยัง ธัมมรัตนตรัยยัง สังฆรัตนตรัยยัง มาโกกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม อาทิเร คุณโณ เดโช ลำเลิกแล้ว ปานดวงแก้วส่องใสแวว แนวสิ่งสุดประเสริฐ จงก่อเกิดผลผลอภิบาลมงคล จงก่อเกิดผลผล